อ้าว คิดมา
พูดเลยเหรอคะ
พูดเลยสิโอเค
เอ่อตอนแรกที่ที่ได้เป่าฝั่งซ้ายเนาะมันก็จะขึ้นถึงสมองแล้วมันออกแก้วหูแสบแก้วหู
หายละปกติยัง แต่แต่สีหน้าเราแดงแล้วนะ ดูสิแดงตอนนี้แดงหมดเลย
เข้าลงไปในกระดูกสันหลังทุกอนูเลยแต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงข้อเท้าเนาะมันถึงแค่หัวเข่าแล้วพอเอ่อฝั่งที่สองอย่างเงี้ยค่ะมันเข้ามาเสร็จปุ๊บอะทั้งหมดทุกอย่างอะมันกลับไปที่เห็นเป็นจักรวาลแต่ว่ามันเป็นสีแดงเพลิงทุกอย่างเป็นสายเส้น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 วิ่งไปที่จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมันน่ะดึงดึงทุกอย่างกลับมาเหมือนเวลาเรามีมีผ้า
แรกมันเหลืองเหลืองนะ นะ
fabric แล้ว pull it up in the hole แล้วมันก็ดึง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 แล้วระหว่างนั้นน่ะแก้วอ่ะทำคลื่นเสียงปรากฏว่าไอ้ที่ดึงออกเข้าไปอ่ะมันไปอยู่แถวในเอ่อ <clears throat> ทางช้างเผือกเนาะที่ที่ของ อ่า อันโดรเมดา เพเดียนอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าไอตัวนั้นอ่ะพอมันดึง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 ทุกอย่างดึงทั้งอารมณ์ดึงทั้ง anger ดึงทั้งความกลัว fearness whatever that the dark of uh, uh, three dimension matrix that pull it มันย้อนกลับไปตรงนั้นแล้วระหว่างนั้นน่ะ แก้วกิติมาเขาทำเสียง singing bowl อ่ะมันกลายเป็นว่าไอตัวที่มันเป็นเอ่อเหมือนจุดต้นกำเนิดเนี่ยที่ดึงดึงดึงกลับไปอ่ะ กลายเป็นเนบูล่าเป็นเหมือนเหมือนดอกไม้ที่กินอ่ะมันก็ดึงเข้าไปใหญ่เลยวุบวับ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 แล้วมันก็ตั้งจิตว่าอันนี้มันคืออะไรอันนี้มันคือของใครมันยังโฟกัสไม่ได้เพราะของตัวเองก็วึ้งวังใหญ่ใหญ่มากในในในของจักรวาลนะคะแล้วทีเนี้ย พอนึกว่าเอ๊ะทำไมเสียงคลื่นเสียงของของแก้วกิติมามันถึงกลายเป็นเป็นเหมือนดอกไม้เกสรดอกไม้ที่มันมันกินอย่างอื่นอ่ะมันกินดูดเข้าไปมันกลายเป็นมือขึ้นมาเป็นมือมืออ่ะวุ้มวัมวุ้มวัมดึงคว้าทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างแล้วก็นิ่งอ่าอาจารย์หอมก็เลยบอกว่าให้บ้วนน้ำลายออกเช็ดขี้มูกออกแต่ของมาได้สั่งขี้มูกน้ำมูกไม่มีมีเพียงแต่ว่าต้องเอายาที่อยู่ในรูจมูกออกเท่านั้นเองจะมีแค่แบบเอ่อเสลดนิดๆที่มาจากกลางแก้วหูของของใต้ pineal gland อะ หลุดออกมาแค่สองอันแค่นั้นเนาะนอกนั้นก็ก็จะมีความรู้สึกว่าเห็นถึงจักรวาลเห็นถึงความรู้สึกที่
เน็ตเน็ตของที่บ้านใช่ไหม
ที่มันมันดึงรั้งเราไว้แล้วก็
ทำไมไม่เอาเน็ตที่นี่อ่ะ
ที่ข้อมือรู้สึกเบาๆแต่ไม่เยอะมันจะเป็น
ที่โน่นที่บ้านมันไม่ถึงนี่ต้องเอาเน็ตนี่
ที่รัดข้อมือเหมือนรัดนักโทษอะ
เครื่องที่นี่
แล้วก็เลยบอกพระอาจารย์ถนอมว่ามันเหมือนถูกรัดท่านก็เลยเอาเอายาของเอ่อเอ่อเซาท์อเมริกาเนาะทาที่มือระหว่างทาที่มือเนี่ยข้อมือเนี่ยมันก็ถูกปลดล็อกไปมันไม่หนาแต่ว่าที่ข้อเท้าอ่ะมันเป็นข้อเท้าเอ่อเหล็กมากแล้วก็มีโซ่ตรวนสองข้างเลยข้าง ขวาที่พอบอกพระอาจารย์ถนอมท่านนวดให้ดึงออกมันก็เปิดล็อกเลย แต่ว่าขาข้างซ้ายเนี่ยโดยปกติของข้างขาข้างซ้ายของพวกทำงานจิตวิญญาณทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น spiritual work yoga or whatever มันจะเป็นเรื่องของชาติภพเก่า ชาติภพกรรม หรือว่าบรรพบุรุษกรรมบรรพบุรุษ เพราะฉะนั้นทีเนี้ยตอนบอกท่านน่ะท่านช่วยทำให้แล้วท่านก็ใช้กลองตีเนาะให้ให้มันเคลื่อนไอตัวที่ล็อกขาโซ่ตัวเนี่ยมันเปิดออก แต่ว่ามันเป็นมือ แต่มือเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเป็น draconian หรือมันเป็น reptilian มันไม่ใช่มือแบบมือมนุษย์ มันเป็นสามนิ้วนะคะ
มันเป็นแบตเตอรี่
แล้วก็แล้วก็จับไว้แบตเตอรี่ก็มา แล้วเสร็จปุ๊บก็พระอาจารย์พยายามช่วย พยายามช่วยเข้ามาเข้ามาใกล้ๆพลังงาน แล้วจำได้ว่าพระอาจารย์ถนอมอาเจียนออกเนาะได้ยินเสียงเราหลับตาอยู่ แล้วพอสักพักหนึ่งที่พระอาจารย์พยายามช่วยแล้วด้วยเสียงคลื่นเสียงอของ singing bowl ก็แล้วแต่หรือว่าสิ่งที่พระอาจารย์กำลังทำอยู่ ไอ้มือเนี้ยมันยังไม่ปล่อย แต่ว่ามันเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาว แล้วพอหลังจากนั้นน่ะเราบอกว่าเราเรา surrender แล้ว เรายอมรับว่าเธอมีตัวตนอยู่ นั่นคือเทียแมทเรายอมรับถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีแสง แต่เธอต้องปล่อยเรา เธอต้องไม่บังคับให้เราทำอะไรในสิ่งที่เราไม่อยากทำแล้วมือนั้นมันก็กลายเป็นขาวแล้วก็กลายเป็นผ้าเหมือนผ้าลินินเบาๆ แล้วก็ปล่อยออกหลุดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ยังอยู่ในในระบบจักรวาลมองเห็นนู่นเห็นนี่ แล้วตอนที่บ้วนออกแล้วเช็ดน้ำมูกออกแล้วอ่ะพอลืมตาขึ้นมาแล้วพระอาจารย์ถามว่าเป็นยังไงมั่งแล้วยังกลับไปที่ร้องไห้อยู่อ่ะเห็นภาพของของสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งสิ่งเหตุเกิดที่เกิดทั้งหมดคิดเดาเอานะ พยายามเข้าใจเพราะเวลาที่แก้วเล่น singing bowl ก็จะมีเห็นเป็นเป็นปีกออกมาของเหล่าเอเวียน อันเนี้ยน่าจะเป็นศักยภาพของเอเวียนอีกตัวหนึ่งที่สามารถเปิดปิดระบบเนบูล่าได้นะคะ ก็จะมีอันเนี้ยแล้วก็เลยเข้าใจละว่าทำไม
กำลังจดยา
แม่สาวที่ลูกสาวที่สี่ของอนันตจักรวาลอันนั้นเขาเลยรู้สึกว่าทำไมถึงต้องทำงานด้วยเนาะโอเค ขอบคุณค่ะพระอาจารย์
ขอบคุณมาก ๆ เลยอ่ะเหลือสองคน